ก็สวัสดีด้วยนะครับ คลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิปของ VALORANT อีกแล้วนะครับ ก็อธิบายก่อนนะครับ คลิปนี้นะฮะไม่มีสาระอะไรเลยนะครับทำเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะฮะเป็นการดวลปืนนะฮะ ระหว่างบุคคลที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับผมจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
ได้ได้ได้
เอ้ยเดี๋ยวผมเล่นด้วยดิ แล้วผมอยาก
ได้ได้ได้
เออผมกดด้วยดิ
ผมอยากเจอพี่น็อตอ่ะ
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งดิหนึ่งหนึ่งดิเฮ้ย
ไอ้สองหนึ่งเดี๋ยวเอ้ยสองสอง
สองหนึ่งไง
สองเกินไปสองหนึ่งเกินไป
ไงสองสอง
สอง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 สามหนึ่งไหม
สองสองเดี๋ยวผมอยู่กับแมวเดี๋ยวผมอยู่กับแมว
อยู่กับแมว
ผมเป็นตึงเกิน
ไม่ได้จริงจังไงเราฝึกพี่น็อตไง
สามหนึ่งไหม
ฝึกฝึกเฉยๆโถ
มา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 
balance นี่ balance balance
วันนึงวันนึงขอขอลองเล่นตัวนี้ดูก่อน
balance เหรอ
balance balance ฮัลโหล
แต่แต่เชื่อใจ balance อีกเหรอ
เออ balance ดิ
ว่าแต่ balance นี่มันเอาตรงไหนวะ
นี่แหละกดเลย
ทำความสมดุลเหรอ ประมาณนี้เหรอไม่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 เอาดิไม่เอาดิ
สมดุลสมดุล เอ้า อะไร เออต้นไม้วิ่งของพี่ก็ได้กันนะ
no balance เออประมาณนี้เออประมาณนี้น่าจะได้
ใส่เรื่องเชียเลย
เนี่ย
โอเคโอเคได้ได้ได้
ลูก นี่ดินี่
เอ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่แบบนี้ไม่เอาไม่เอา
ยุย ว่าว่าว่าแบบสามหนึ่งไหมสามหนึ่งไหมลองสามหนึ่งไหม
เอ้ยหลวงพี่หลวงพี่โห้ยแกเออสามหนึ่งทั้งหนึ่ง ใช่ใช่
ไม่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 ถ้าถ้าสองสองถ้าสองสอง
ไม่ไม่
ก็ไปทีละคนไงหนึ่งหนึ่งไงทีละ
ได้แต่สามหนึ่ง
ไม่ผมไม่ผมหมายถึงแบบสามหนึ่งกับผมไหม
คน สามหนึ่งอ่ะไม่เอาอ่ะ
เออสามหนึ่งกับผมไหม
ไม่พี่จะฝึกไว้พี่ไม่ได้ไป
ไม่เอา
อันนั้นไม่ลุมไม่ลุมดิไม่ลุมไม่ลุมดิ
เออ ไม่ได้ไปรุมขนาดนั้น
เอ้ามันสนุกนะ
สนุกอ่ะพี่จะฝึกพี่จะฝึกอ่ะ
เนี่ย
ฝึกพี่น็อตให้แข็งแกร่งขึ้น
ก็คือต้องก็ก็จับคู่กันไงเออใครจะโดนใคร
พี่น็อตก็เก่ง ก็เก่งกว่าผมแล้วเนี่ยเอาจริง
ได้คนคนหนึ่งไป
ใครจะดูกับใคร
A อีกคนหนึ่งไป B แค่นั้นเอง
เออ พี่พี่พี่น็อตมาหนึ่งกับผมไหม
ได้เอาดิ แล้วพี่จะฝึกจากไหนด้วย
ต้น ทำไม มันมันขึ้นมาต้นไม้อยู่ในเกมอ่ะต้นไม้ออกมากัน
เออมาอยู่ใน
ๆมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยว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 
เอาเซิร์ฟเวอร์อะไรเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ
พี่ฝึกจากไหน
เออญี่ปุ่นทำไมมันปิง
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราไม่ได้รอใครใช่ไหมเราก็กดเลยดิ
สิงคโปร์ดีไหม
รอต้นไม้อะไม่เห็นเหรออยู่ในเกมอ่ะ
ทำไมอยู่ในเกมอ่ะ
ไม่
เอาเร็วมาเร็วพี่
ผม
แล้วกดกดไปเล่นธรรมดาเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยรอรอพี่โปเต้เล่นเล่นอันนี้รอพี่โปเต้
เฮ้ยธรรมดามัน มันนานพี่
ธรรมดาไปเลยค่อยฝึก
มีมี
หรืออันนี้แหละอัน
ทีหลัง
มีโลสี่พันสาม
นี้ก็ฝึกเหมือนกันนะ
ค่อยฝึกทีหลังเอาเก็บตัวละครใหม่ก่อนดี
เอ๊ะดูดิมันมาแล้วแปลว่าแฟนอัพมันเสร็จแล้วดิ
เออนั่น
เก็บอะไรกันดิตัวละครใหม่อ่ะ
อะไรอะ
ไม่ก็ก็เล่นอันนี้รอพี่โปเต้ก่อน
แล้ว
ตัวละคร
เอา
คือนี่คือ
ใหม่
เอาคนหนึ่งพร้อมคนหนึ่งอยู่ในเกมเอา
อะไรอะ
ไอ้กูเกมมากว่า
เอ็งออกมาแล้วเหรอ
<laughs> ไม่อยู่ในดิสแน่เลยกล้วยงอนว่ะ พี่น็อตพี่น็อตออกมาดิพี่น็อต
เอาไม่เล่นเดี๋ยวพี่น็อต
พี่น็อตฝึกนะเนี่ยนี่ก็คือฝึกเนี่ย
คือการฝึกเนี่ย
เออกูแม่งนิ่งยิ่งเหม่งเลยวะ
เออครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การโกงเดี๋ยวผมเจอกับพี่น็อตเองแล้ว
เฮ้ยทำไม
แมวไปเยอะต้นไม้แมวไปเยอะ
ทำไมโอดินมันนิ่งยังวะ
ทำไมโอดินนิ่งจัง
พี่น็อตออกมา
โห โหมันแพงไงปืนยิ่งปืนยิ่งแพงเออยิ่งไม่ดีนะรู้เปล่า
ออกมาที่ พี่น็อตพ่อแม่ให้อภัยแล้วพี่น็อตออกมาซะดีๆ
ใช่เหรอ เท่าไหร่วะโอดินมันเท่าไหร่
พ่อแม่ให้อภัยแล้ว
สามพันกว่า
เงินมันจะออกจากติดนี้ไปแล้วอะ
ไปอะ
ใช่
ตึงเกิน
กล้วยผมไม่อยู่แม่งแล้ว
แค่แค่แค่นี้ก็นิ่งแล้วเออ
แค่นี้ก็งอนแล้ว
ด่านนี้เหรอ
แต่นี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ด่านบินเหรอ
อะไร
เล่นธรรมดาไปเลยเก็บปนั้นดิฮัลโหลอะไรเนี่ย
ตาเดียวพี่น็อตตาเดียวเอง
โอ้
ก็รอพี่โปเต้ไงมัน
พรุ่งนี้ค่อยพรุ่งนี้
เออ
ถ้าถ้าได้ธรรมดามันนาน
รอพี่โฟตี้ไม่งั้นทีมมันไม่ครบ ไม่งั้นทีมมันไม่ครบพี่เดี๋ยวมันจะไม่รู้เรื่อง
โอ้ ตายแล้ว
ทีมมันไม่ครบ ไม่งั้นทีมมันไม่ครบพี่น็อตพี่น็อตต้องเข้าใจเรื่องนี้
อืมพี่ไม่บอกพี่ได้ได้
ได้ได้ได้
มัน
ได้
ไปทางอะไร
พี่น็อตงอนอะไรเนี่ยได้ได้ได้พี่งอนอะไรเรา
ได้
สาเหตุที่
ขี้งอนเหรอเราอ่ะ
ได้เลย
เวลากับ
เรื่องเซเลบี้เลือกตัวแล้ว
ขี้งอนเหรอเราอ่ะ พี่น็อตเป็นคนขี้งอนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
พี่งอนนะใครงอนพี่ไม่ได้พี่งอนนะพี่ขี้น้อยใจเว้ย
โดได้ได้ได้ เข้าใจ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือทีมมันไม่ครบเฮ้ยเขาเอาพ่อมาเลยว่ะ
เฮ้ยพ่อเลยนะ
เล่นดู
หลวงหลวงพี่อยากจะฝึกสไนด์งั้นหลวงพี่น่าจะเล่นสไนด์
เออก็อยากจะลองสไนแต่ไม่ค่อยอยากเล่นสไน
เนี่ย
เงินไม่จำกัดยังไงวะ
ต้นไม้ปะ
ทำได้นะเงินไม่จำกัดทำได้แต่ต้องเข้าไปในเกม
นั่นแหละ มันมันปรับยังไงหลวงพี่ยังไม่รู้หรอก
ออนออนให้บ้างแล้วใครไปไหนบ้างเนี่ย
กด Ultimate E S C
ฮะ
อ่าหลวงพี่กด อี เอส ซี ไปที่โปรแกรมโกง
เอ่อ
อ่าแล้วก็ปรับ
โปรแกรมกู
อ่าปรับปรับอันอันล่างสุดอะที่คำว่าเกมอะที่เขียนว่าช้อปปิ้งอันนั้นอะนั่นอะ
อ๋อ
โอเค
หนูว่า
ผมไม่รู้ภาษาไทยมันแปลว่าอะไรแต่ก็นั่นแหละ
นั่นน่าจะเครดิตไม่จำกัด
โอ้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้ก็ได้มาเพราะผมปรับได้
อ๋อปรับได้โอเค
อันนี้ด้วยโอเค
skill ไม่จำกัดไม่
ผมผมขอปิดอมตะแป๊บ
ปิดอมตะ ไอ้สั่งไอ้เปิด
ผิดเอามา
ดูดิ
<laughs> ไอ้แมว
เฮ้ยมีคนเปิด
อะไรอ่ะ
แมวปิดปิดเดี๋ยวนี้ ไอ้เด็กนี่
อะไร
ไอ้นี่
ตัวตะกี้แก ตัวตะกี้แก
บุยบุยบุย
ไอ้นี่
บุยบุย
การต่อสู้ของเวนเจอร์
ไม่เจอ
เหนือมนุษย์เหนือมนุษย์
อีบินได้
ไม่ใช่มนุษย์แล้วยี่
กดกดอะไรบินนะกดอะไรบินนะ
เหนือเหนือเหนือมนุษย์
ต้นไม้ต้นไม้กดกดอะไร
เอ็นอาเห็นเขาว่าผีไหมไม่รู้เห็นผีแล้ว
การต่อสู้อเวนเจอร์
One enemy remaining.
เอ้ยคนนี้
การต่อสู้ของอเวนเจอร์
เพื่อนนิสัยไม่ดี
การต่อสู้ของอเวนเจอร์ไง
นี่ไงหลวงพี่
เออนั่งหนูพี่
ตัวตัว
พี่นนท์
หาเขาว่า
อะไรนะ
นิสัยไม่ดีอ่ะ
ผี
แป๊บนึงขอปิดบินก่อนนะ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังเห็น
เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ดูดิ
Thirty seconds left.
รู้จักอเวนเจอร์เหรอ อือ ซูเปอร์แมนอะไรอย่างงี้รู้จัก
เอาปา skill กลางอากาศเลยอ่ะ
Easy noob runner
Easy
กระจอกกระจอก
easy
Easy noob runner เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้ทัวร์ map ดีกว่า
ตัวแบบตัวแบบ
ทัวร์แบบ ไอ้อันนี้อะไรวะเอ้า อันนี้คืออะไรอ่ะทำไม
เราไม่ได้วางระเบิด
อ๋อปกติอะ
เล่นเล่น